ข้างล่างเขาสวัสดีปีใหม่นิกกี้กันนะ
อ่า Happy New Year ค่ะทุกคน มีความสุขมากๆนะคะ ทำให้นิกกี้หัวเราะปี สองพันยี่สิบหก อีกไปยาวๆนะทุกคนนะเออ
อุ๊ยใครส่งจุ๊บให้นิกกี้อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย
โอ้ ย ไหนอะ
อุ๊ย
อุ๊ย
ถี่เลยอะนิกกี้ อุ๊ยอุ๊ยห้าจุ๊บเลยอะ
ขอบคุณค่ะ โอ้ยต้องอวยพรแบบอลังการละ
อุ๊ย
มาชุดใหญ่ขนาดนี้
อืมเนี่ยปกติพี่เขาบอกพี่พี่มิ้นบอกว่าปกติพี่นอนแล้วนะเนี่ยเพื่อน้องน้องตาพี่ก็เลยต้องมา เท้าดาวกับตัวเอด้วยกันไงเนี่ยพี่มิ้นมิ้นน่ารักไหม
โอ้โห น่ารักมาก พี่มิมพี่ตาทุกคนนิกกี้น่ารักไหมดูสิ ยังอุตส่าห์มีละมีเวลามาห้องนี้ คิวแน่น
อุ้ยอย่าเลยตกมาหรอกอื้อหือ
คิวแน่นขนาดนี้
ไงกัดมาละ
โอ๊ยกัดมากัดมา กัดน่ารัก โดดเพื่อนมาเหรอ โอ้ยขอบคุณค่ะเลขตอง
พี่มิ้นไม่มาขึ้นจอกับน้องเหรอ
เดี๋ยวขอบคุณพี่มิมก่อนเลขกับโบ้แหมบวกกันได้เลขตองเก้าเก้าเก้าอ่ะ สวยงามมากเลย
อุ้ยได้ตองเก้าเหรอ
เออเลขตองเก้าเก้าเก้าสุดยอด
อุ้ยใครพี่พี่มิ้นทำให้เหรอ
โบบวกไปสี่พี่มินเก้าเก้าห้าแล้วโบบวกสี่
อ่ากัด
เก้า
สวัสดีค่ะพี่มินมีนสวัสดีปีใหม่ค่ะ สวยๆรวยๆงานเยอะๆเงินเยอะๆค่ะโชคดีทุกๆวันค่ะมีความสุขเยอะๆค่ะ
สวยๆรวยๆเอาจอง
อุ้ ยสวยๆรวย
จองแก้วกัดก่อนแล้วจองไอ้สองศูนย์สองหกกัน เดี๋ยวก็ได้แย่ง
พี่นิกกี้
เดี๋ยวพี่มิมแย่ง
พี่นิกกี้ฟังก่อนสิสามีรักสามีหลง
ไม่เอา
สามียัง
กัดฉันอยากมีภรรยาจะไม่อยากมีสามี
งานเยอะ
โอยพรไม่ถูกจุดเลยเด็กคนนี้เนี่ย ไม่เอางานก็ไม่เอา
ๆเป็นที่รักของ คน
กัดฟังเดี๋ยวเพิ่งอวยพรฟังกันก่อน สามีกับงานไม่เอา
อุ้ยการ์ดดูพี่มิ้นทำอะไรให้การ์ดน่ะอุ้ยนิกกี้การ์ดมาอะไรเนี่ย
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
อุ้ย
โอ๊ยโอ๊ยกัดมาเลยโอ๊ย
อุ้ย
เล็กเกิน
อุ้ย
ขอบคุณค่ะพี่มินขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ
นิกกี้การ์ดกราบกราบหน้ากราบหน้าตักพี่มิ้นกันงามๆค่ะทุกคน
โอ้โห ขอบคุณพี่อูพี่เมมยิงรัวๆแสดงว่าการแก้วใหญ่เหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มีโอ้ยไม่ต้อง
การ์ดนำนิกกี้เท่าไหร่เนี่ยสองสองแต้มของนิกกี้โยนแน่ๆเลยสองแต้มเนี่ย
เออ การปิดแก้วฉันมาเลยเร็ว แลกกัน
สองบาทสองบาทสองบาท
แต่ที่เอาสร้อย จองสร้อยแล้วจองสร้อยแล้ว แม่จะเอาแต่เงินหรือเปล่าเอาสาธุเว้ย
แมน
พี่แมนจีบพี่นิกกี้ไปเลย
กองกอง
โอ้ยอย่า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 
แมนแมนแมนขึ้นมาเร็ว โบโบขึ้นมาเร็ว
อย่าเลยนะมีคำ
อย่าเดี๋ยว
อย่า
ขึ้นขึ้นมาแมนพี่อยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวพี่
ใจอ่อน <laughs>